อย่าไปลังเลที่จะไปปรึกษาเพื่อนฝูงเราไปปรึกษานักจิตวิทยาปัญหาสุขภาพจิตนี่เยอะมากให้คำปรึกษาสุขภาพจิตเนี่ยอาจจะมีนักจิตวิทยาเนี่ยนะลงไประดับเป็นอำเภอมีประจำให้คำปรึกษาเขาหรือไม่ก็ต้องพยายามให้ความรู้ด้านนี้มากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้มันมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ว่าพอเกิดแผ่นดินไหวปั๊บนี่มันต่อเนื่องเลย ทางภาษาหมอก็เรียกว่าคล้ายๆเป็นภาวะเครียดจากหลังที่ประสบ ภัยเกิดเป็นแพนิคขึ้นมาอาการก็คล้ายๆกับว่าเอ๊ะเหมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ก็มีคนแนะนำว่าก็น่าที่จะไปดูระดับน้ำ ในแก้วดูมันสั่นไหมหรือไม่ก็ดูโคมไฟ บางคนเนี่ยญาติเสียกระทันหันเลยเกิดวิตกจริตมากเลยเพียงแต่ว่าไม่โคลงเคลงอย่างที่ว่าเนี่ย เราจะเอายังไงฮะไปหาหมอทุกคนหมอทุกคนก็ต้องว่าตั้งสติพอตั้งสติให้ได้แล้วก็พยายามกินเพื่อให้มีแรงแล้วก็พักผ่อนแล้วถ้าจะดีที่สุดก็ไปหาก็คือพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรที่จะเข้ามายื่นมือมาดูแลพวกที่เขาเรียกว่ากลุ่มเปราะบางพวกที่ประสบเหตุที่แต่ไม่เสียชีวิต อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่เขาไปดูแม้กระทั่งพวกไปกู้ภัยอย่างนี้นะฮะก็มีโอกาสที่จะเกิด บางคนใจไม่แข็งจริงๆเนี่ย เป๋เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นคุณหมอเขาฝึกกันให้เป็นทีม คือดีที่สุดก็คือเราควรที่จะมีการซ้อม แล้วก็จะจัด ทีมยังไงไปช่วยเหลือกันเบื้องต้น อันนี้มีความสำคัญต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเป็นเจ้าภาพ แล้วก็มีการ ร่วมมือกับองค์กรต่างๆประสานงานที่จะจัดตั้ง ว่าจะรับมือกันยังไงแล้วก็เตรียมความเรียบพร้อมให้ได้ ทางรัฐบาลโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยเห็นไหมแล้วก็สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแพทย์ฉุกเฉินเอาไปดูเพื่อช่วยกันเยอะแยะเอาแพทย์สุขภาพจิตเขาลงไปดูก็ต้องให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าถ้าเป็นเรื่องสาธารณสุขเรื่องสุขภาพเนี่ยนะฮะ มันได้ทันที คือเอาอยู่ว่าอย่างนั้น เรื่องสุขภาพจิตตอนนี้มันผมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะนะ เริ่มมีคนกล้าที่จะ ไปปรึกษา อันนี้แล้วไม่เหมือนที่สมัยก่อนเรา นึกว่าเราป่วยเราหาว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราบ้าใช่ไหมก็เลยไม่กล้าไปหาใครเลยแย่ ตอนนี้ต้องทำใจเพราะว่าผมเชื่อว่ารุ่นใหม่ๆนี่เขาจะ เปลี่ยนไปเยอะ